ไม่ดู
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรีนาเสชนะค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภัตราทอดทิ้งค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับปรัชญาอัตติภาวนิยม หรือที่เราเรียกกันว่า ปรัชญาอัตตนิยมนั่นเองค่ะ ปรัชญาอัตตนิยมนะคะ ย่อมาจากคำภาษาอังกฤษคำว่า existentialism นะคะ ซึ่งนะคะ ปรัชญาอัตตินิยมนี้อัตตนิยมนี้นะคะ มีนักปรัชญาคนสำคัญอยู่สองท่านด้วยกันนะคะ ก็คือเคิร์กการ์ดแล้วก็ชาร์ตนั่นเองค่ะ
เพอร์กัสนี่คือใครคะ
เคิร์กการ์ดนะคะ เคิร์กการ์ดก็คือบุคคลท่านนี้นั่นเองค่ะ เคิร์กการ์ดนะคะ เป็นนักเขียนค่ะ ซึ่งสำหรับเคิร์กการ์ดแล้วนะคะ ปรัชญาอัตตนิยมนะคะ ที่แปลว่าที่มาจากคำภาษาอังกฤษว่า existence นะคะ จะหมายถึงการดำรงอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนชาร์ตนะคะ ชาร์ตก็คือบุคคลท่านนี้ค่ะ ชาร์ตก็เป็นนักเขียนเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันค่ะ แนวคิดของเกี่ยวกับปรัชญาอัตตนิยมของชาร์ตนะคะ ก็จะคล้ายคลึงกับของเคิร์กการ์ดค่ะ ปรัชญานี้นะคะ ให้ความสนใจที่ตัวบุคคลหรือความเป็นอยู่ความมีอยู่ของมนุษย์ ซึ่งมักจะถูกละเลย ปรัชญานี้นะคะ เชื่อว่าความจริงเป็นเรื่องนามธรรมที่ไม่มีคำตอบสำเร็จรูปให้ สาระความเป็นจริงก็คือ ความมีอยู่ความเป็นอยู่ของมนุษย์ ซึ่งมนุษย์แต่ละคนจะต้องกำหนดหรือแสวงหาสาระสำคัญของตนเอง โดยการเผชิญกับสถานการณ์ที่เราเรียกว่า existential situation นะคะ ก็คือคำนี้ค่ะ ซึ่งบุคคลแต่ละคนนะคะ มีเสรีภาพที่จะเลือกและตัดสินใจด้วยตัวเองค่ะสำหรับการจัดการศึกษาตามปรัชญานี้นะคะ จึงให้ความสำคัญกับเรื่องดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ให้เสรีภาพแก่ผู้เรียนในการเรียนรู้ค่ะ สอง นะคะ ก็คือให้ผู้เรียนเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนในการค้นคว้าความหมายและสาระสำคัญของชีวิตของเขาเองค่ะ และนะคะ ปรัชญาอัตตนิยมนี้นะคะ เนื้อหาของหลักสูตรนี้จะมุ่งไปที่สาระที่จะช่วยให้เด็กมีความเข้าใจในตนเองและเป็นตัวของตนเองนะคะ อย่างเช่น ในเรื่องของศิลปะ ปรัชญา การเขียน การอ่าน การละคร เป็นต้นค่ะ และเน้นในการจัดการศึกษาที่มุ่งพัฒนาเด็กเป็นรายบุคคลค่ะ ค่ะนะสำหรับความรู้เกี่ยวกับปรัชญาอัตตนิยมนะคะ เพื่อนๆคิดดิฉันคิดว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความรู้กันไปมากพอสมควรแล้วนะคะ ดังนั้นดิฉันและนางสาวสุภัตราโทษทิ้งก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ